กาลิกมีสี่นะ ยาวกาลิก ยามกาลิก สัตหกาลิก แล้วก็ยาวชีวิก เอายาวกาลิกก่อน แปลว่าตลอดกาล แต่คราวนี้คำว่าตลอดกาลเนี่ยไม่ใช่หมายถึงตลอดไป ไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่าในวินัยมีการแบ่งช่วงเป็นสองอย่าง คือการกับวิกาล การหมายถึงว่าการที่ฉันอาหารได้ การในที่นี้ เห็นไหมการในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเวลานะครับหมายถึงการที่พระสามารถฉันอาหารได้ ก็ได้แก่ช่วงอรุณขึ้นถึงเที่ยงตรง นี่เรียกว่าช่วงกาล หลังจากนั้นไป หลังจากเที่ยงตรงไปจนถึงก่อนอรุณใหม่ขึ้น นี่เรียกว่าวิกาล แบบนี้ศัพท์มันเหมือนกับที่เราใช้คำว่าการเวลาไงบางทีจะงงๆไงเอ้าตลอดกาลก็คือตลอดไปเหรอฉะนั้นอายุของอาหารนะครับไปถึงที่เราพิจารณาอาหารตอนเช้าอะไรกันเนี่ยก็ให้รู้ว่าเนี่ยแหละฉันได้ถึงอรุณขึ้นถึงเที่ยงตรงเท่านั้นนะครับหลังจากนี้ไปไม่ได้แล้ว ไม่ใช่ว่าดวนหมดอายุนะแหมเก็บมาม่าไว้ตั้งหลายวันแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรท่านยังไม่หมดอายุ ไม่ใช่นะครับพอเที่ยงตรงเนี่ยแหละครับหมดอายุของมันแล้วพวกอาหารก็แบ่งเป็น2ประเภทถ้าพูดคร่าวๆนะครับก็คือพวกของฉันกับของเคี้ยว ของฉันก็ได้แก่พวกข้าวสุกขนมสดขนมแห้งปลาเนื้อ อาหารเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเคี้ยวเสมอไปนะ คืออาหารไม่อย่างเป็นของเหลวก็มีนะครับ ผมว่าหลายคนบางทีไปจับผิดจุดนะ อย่างพระเราหลายๆที่นะครับบางทีอะไรเป็นน้ำก็จะฉันตอนเย็นกันได้หมดเลย <laughs> เอาอะไรที่เราเหลวอ่ะอ้าวบางทีมันเป็นของแข็งๆทำไงดีอ่ะก็ไปปั่นซะสิ แน่กลายเป็นน้ำซะแล้วพอน้ำก็ฉันได้เฉยอย่างนี้ไม่ใช่นะ คือไม่ได้เอาเรื่องของเหลวเป็นประมาณเอาว่ามันเป็นอะไรตัววัตถุของมันอ่ะ ผมเคยเจอตอนนั้นไปสอบมาแล้ว ตอนเย็นๆสอบเสร็จเขามีน้ำมะม่วงถวายนะครับผมก็นึกว่าน้ำปานะไง ไปดูทีเอ๊ะเอะใจเขาต้องมีเศษใช่ไหมมันต้องคั้นเอาเฉพาะน้ำไม่เห็นมีเศษเหลือเลยมีแต่ไอ้แกนของมันอะ ไปดูอีกทีนึงที่ไหนได้เขาฝานเนื้อ ปั่นทั้งอย่างนั้นเลยแล้วก็ถวายแบบนั้นไปเลย อร่อยกันเลยแหละเหมือนฉันมะม่วงทั้งผลน่ะ
ไม่ต้องกรองแล้ว
<laughs> อย่างนั้นไม่ใช่ปานะนะถ้าอย่างนั้นมันเป็นอาหารเลย คือผลไม้ทั้งผลถือว่าเป็นอาหารนะครับที่เป็นปานะคือต้องกรองเอาแต่น้ำมัน แล้วกรองให้ละเอียดด้วยต้องเจือน้ำด้วยอีกนะ
คำว่าอรุณขึ้นกับแรกอรุณเนี่ยเป็นอันเดียวกันไหมครับ
อันเดียวกันครับ
แสงเงินแสงทองขึ้น
จริงๆแสงเงินแสงทองก็ไม่ใช่นะอาจารย์ต้องบอกว่าแสงสีแดงอ่อนๆคือแสงมันก็มีหลายสีนะแสงตอนเช้ามืดเนี่ยนะครับแสงสีขาวแสงอะไรก็ไม่เอาทั้งหมดเอาเฉพาะแสงสีแดงอ่อนๆที่เป็นเรื่องอรุณนะครับ มันจะมีคาถาหลักฐานอยู่นะอรุโนกินจิรัตโตถะนะกินจิรัตตะ แดงอ่อนๆสุรัสโสเทียโตปุพุติตรังสีสิยารุโนนะครับ คราวนี้มีพระบางกลุ่มเข้าใจว่าต้องฉันครั้งเดียวคือไปเจอคำว่าเอกพัตติกะฉันครั้งเดียวในที่นี้หมายถึงฉันแค่ช่วงกาล ไม่ใช่ฉันทั้งกาลทั้งวิกาลถ้าทำอย่างนี้ถือว่าฉันสองครั้ง คือการแบ่งมื้อของอินเดียเขาไม่ได้แบ่งตามการ ฉันเป็นครั้งเขาแบ่งเป็นช่วงเวลา
ฉันมื้อเดียว
ครับ ฉะนั้นพระทุกรูปไม่มีใครฉันสองมื้อหรอกครับ พระทุกรูปถ้าไม่ฉันตอนเย็นนะ <laughs> บอกทุกรูปแต่เขาเฮ้ยไม่ได้ผมเถียงผมฉันตอนเย็นด้วยไม่ได้นะครับหมายถึงว่าพระปกติที่รักษาวินัยอ่ะ มันแต่ฉันมื้อเดียวทุกรูปนั่นแหละเพราะฉันแค่เวลากาล ก็เวลาคนมาหาพูดกันเรื่องนี้ว่าฉันตอนเพลมีอาบัติเนี่ยผมจะถามตลอดเลยว่าอาบัติด้วยสิกขาบทอะไร อ้าวท่านก็ดูสิสิกขาบทไหนมีห้ามฉันตอนเพลน่ะ ที่ห้ามฉันจริงๆคือห้ามฉันอาหารในเวลาวิกาลวิกาลและโภชนะสิกขาบทอาบัติเพราะฉันตอนเพลไม่มีนะครับ ฉะนั้นพระฉันกี่ครั้งก็ได้ในช่วงเช้าถึงเที่ยงนะแต่ตถาพูดไปเลยว่าแม้ฉันเป็น10 ครั้งก็ชื่อว่าฉันมื้อเดียว ฉันครั้งเดียวมันมีจริงๆนะแต่เป็นกรณีพระถือธุดงค์ พระที่ท่านธรรมาทานเอกาทนิกังคะธุดงค์ฉันครั้งเดียวเลยท่านเรียกว่าเอกาทนิกังคะ เป็นผู้มีองค์แห่งภิกษุผู้ฉันอาสนะเดียว เป็นต่างกันนะถ้าฉันมื้อเดียวเรียกว่าเอกภัตติกะ มีภัตหนเดียว ถ้าเกิดฉันอาสนะเดียวพระธุดงค์เรียกว่าเอกาทนิกังคะ มันมีศัพท์ต่างกันอย่างนี้แต่ว่าคนบางทีไปสับสนปนกันมั่วไปหมดเลยก็เลยจะว่าอันเดียวกันผมเลยถามไปว่าเอาแล้วพระธุดงค์ต่างกับพระปกติยังไง การฉัน มันไม่ต่างเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะจริงๆมันต่างนะครับแล้วจะถือธุดงค์ทำไมเล่าถ้ามันไม่ต่างอ่ะ เอาประเด็นนี้ก็ผ่านนะครับยามกาลิก ยามกาลิกก็คือพวก น้ำปานะน้ำปานะก็ได้แก่น้ำผลไม้น้ำดอกไม้น้ำใบไม้ได้ทั้งสามอย่างเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะผลไม้นะที่เป็นน้ำปานะได้อ่ะ เพราะดอกไม้บางอย่างมันก็มาคั้นเป็นน้ำได้นี่ไงดอกอัญชันเก๊กฮวยก็ได้เก๊กฮวยจะเป็นดอกนะเนี่ยมาคั้นเป็นน้ำก็ได้หมดนะครับ แต่น้ำปานะเนี่ยถ้าจำหลักนิดนึงก็คือมันต้องผสมน้ำเปล่าด้วย นี่เป็นหลักการของการทำน้ำปานะนะ ต้องเตือนเรื่องนี้เพราะว่าผมเคยเจอหลายทีแล้วที่โยมเขาหวังดีกับพระอยากให้พระฉันแบบของสดใหม่ดีๆเลยนะคั้นส้มๆให้อย่างเงี้ย แต่ไม่อยากผสมน้ำอ่ะกลัวมันจะมีปลอมปนนะ ทำส้มจริงๆเลยไม่มีผสมน้ำเปล่าเนี่ยฉันไม่ได้นะครับ
ถ้าโยมประเคนมาเราผสมน้ำไหม
ไม่ได้ครับ มันเป็นอาหารมาแต่แรกแล้วพระไปทำแก้ไขที่หลังไม่ทันแล้วต้องให้โยมเป็นคนผสมเองเพราะถ้าเกิดเรารับมาตอนนั้นถือว่าเรารับอาหารมา น้ำส้มที่ไม่ผสมน้ำจัดเป็นอาหารครับ เป็นยาวกาลิก ต้องผสมน้ำ <laughs> และต้องกรองให้ดีมากๆเลยนะกรองหลายๆชั้นหน่อยให้มันชัวร์นะว่าไม่มีอะไรปน แล้วก็เรื่องห้ามสุกด้วยไฟ ฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดไปเอาพวกน้ำผลไม้กระป๋องน้ำผลไม้กล่องเนี่ยผมว่าแหมมันสุกด้วยไฟนะไอ้พวกนั้นเนี่ยมันต้องผ่านความร้อนใช่ไหมพาสเจอไรซ์ไรก็ว่าไปอ่ะ ถ้าจะให้ชัวร์จริงๆก็คือต้องทำมันเองนั่นแหละโยมมาคั้นกันตรงนั้นเลย <laughs> นะครับ ก็ฝากไว้นะครับอย่าลืมเตือนโยมนะ ต้องผสมน้ำด้วย จะผสมน้ำน้อยก็แล้วแต่ต้องผสมไม่ผสมไม่ได้ไอ้บางอย่างมันทำเป็นน้ำปานะไม่ได้นะครับพวกธัญพืชต่างๆไมโลโอวัลตินเนี่ยไม่ได้นะถั่วต่างๆให้รู้ว่าใช้ไม่ได้นะครับนมถั่วเหลืองต่างๆพวกนี้หมวดปานะผ่านนะครับยามกาลิก